สวัสดีครับ ผู้ฟังผีช่องแอร์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องเล่าที่น่าขนลุกจากคุณนัทที่ได้ส่งเรื่องมาให้เรา เรื่องนี้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาทำงานเป็นแอดมินช่อง TikTok ให้กับนักร้องสาวคนหนึ่ง คุณนัทครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ ก่อนอื่นช่วยแนะนำตัวให้ผู้ฟังหน่อยครับ
ครับพี่เจตผมนัทอายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้ทำงานที่บริษัทโฆษณาแล้วนะครับ แต่เรื่องที่จะเล่าวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ตอนที่ผมยังทำงานเป็นแอดมินโซเชียลให้กับเจ้าของค่ายเพลงเล็กๆครับ
โอเคครับนัทและเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับงานของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เกี่ยวข้องกับนักร้องสาวคนหนึ่งที่ค่ายของผมดูแล ตอนนั้นเธอเป็นนักร้องอายุ ยี่สิบสอง ปี เพิ่งเริ่มมีชื่อเสียงจากการไลฟ์สดในแอปต่างๆนะครับ
แล้วนัทเริ่มเห็นสิ่งแปลกๆตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมจำได้ชัดเลย ครับ เมื่อต้นปีที่แล้วประมาณสองทุ่มครึ่ง ผมอยู่ที่ออฟฟิศกำลังตัดคลิปสั้นๆ ให้นักร้องคนนั้นเพื่อเองไปโพสต์ลง TikTok แล้วผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง ซึ่งเป็นเสียง noti จากแอป Facebook Live
แล้วนักร้องคนนั้นปกติไลฟ์สดตอนดึกด้วยเหรอครับ
ก็นั่นแหละที่แปลกครับ เพราะว่าปกติ แพรวจะไลฟ์แค่ตอนเย็นๆ ช่วง peak time ประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม แล้ววันนั้นเธอบอกผมว่าเธอไม่ค่อยสบายจะกลับบ้านเร็วหน่อย
อืมอืมแล้วนัทได้รับสายไหมครับ
อ๋อรับครับ พอรับแล้วผมก็เห็นหน้าแพรวในหน้าจอ แต่ฉากหลังผมรู้ว่านั่นไม่ใช่ห้องที่บ้านเธอแน่ๆ และก็เป็นห้องที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย ผนังห้องดูเก่าๆ มีกระจกบานใหญ่อยู่ด้านหลัง แต่ภาพสะท้อนให้กระจก มันดูมัวๆครับ
แล้วนักร้องคนนั้นคุยอะไรกับนัทบ้างครับ
นั่นแหละครับ เธอไม่ได้พูดอะไรเลย เธอแค่นั่งมองกล้องด้วยสีหน้าเศร้าๆ ตาเธอดูลอยๆด้วย ผมเลยลองพิมพ์ไปถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมไลฟ์ดึกจัง แต่เธอไม่ตอบ
แล้วในไลฟ์มีคนดูไหมครับ
มีครับ ตอนนั้นมีคนดูประมาณห้าสิบคนได้ สักพักคนก็เริ่มจะคอมเมนต์กัน คนส่วนใหญ่ถามเหมือนกับผม ว่าทำไมเธอไม่พูดอะไรเลย แต่มีคอมเมนต์บางอันที่ทำให้ผมขนลุก
คอมเมนต์แบบไหนครับ
มีคนเขียนว่าทำไมมีคนยืนอยู่ข้างหลังแพรวด้วย ผมมองไปที่หน้าจอ แต่ไม่เห็นใครนอกจากแพรว แล้วก็มีคนอื่นเขียนตามว่า จริงๆ ผีผู้หญิงผมยาวใช่ไหม เห็นเหมือนกันหน้าตาซีดมาก
เอ๋ย แล้วนัดเห็นด้วยไหมครับ
ตอนแรกผมก็ไม่เห็นนะครับ แต่พอผมจ้องจ้องดู ผมก็เริ่มเห็นเงาเงาในกระจกมุมมัวด้านหลัง เป็นเงาของคนที่มีผมยาวจริงๆ แล้วเงานั้นไม่ใช่เงาของเธอแน่ๆ
แล้วนัดทำยังไงต่อครับ
ผมใช้เบอร์ส่วนตัวพยายามโทรหาเธอทันที แต่เธอไม่รับสาย ผมไลน์คอไปเธอก็ไม่รับ ผมเลยลองส่งข้อความ แต่เธอไม่อ่าน ในขณะที่ไลฟ์ก็ยังดำเนินต่อไป และเธอก็ยังนั่งนิ่งๆเหมือนเดิม คอมเมนต์เริ่มจะวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆ มีคนบอกว่าเห็นหน้าในกระจก บางคนบอกว่า สีหน้าเธอซีดผิดปกติ และที่น่าขนลุกคือ มีคนเขียนว่า เธอกำลังพูดอะไรอยู่ แต่ไม่มีเสียงออกมา
แล้วปากเธอขยับจริงๆไหมครับ
ใช่ครับ ผมสังเกตเห็นเหมือนกัน ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆ เหมือนกำลังพึมพำพึมพำอะไรอยู่บ้าง แต่เบาจนไม่จับเสียงไม่ได้เลย ไม่มีเสียงออกมา ผมเลยลองปรับวอลลุ่มดู แต่ได้แค่เสียงคลื่นเบาๆ ประมาณ สิบห้า นาทีผ่านไป เธอก็หันมามองกล้องตรงๆ ดวงตาเธอแปลกมาก ดูไม่มีแสงสะท้อนในแววตาเลย แล้วเธอก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่กล้อง
อืม อืม
แล้วผมก็รู้สึกเหมือนเธอกำลังชี้มาที่ผมผ่านหน้าจอ แล้วในตอนนั้นเอง คอมเมนต์ก็เริ่มบอกว่า เธอกำลังร้องไห้ แล้วเห็นน้ำตาไหลลงมาแต่แก้มเธอจริงๆ
อืม น่าขนลุกมากเลยครับ แล้วคุณทำอะไรต่อครับ
ผมตัดสินใจปิดไลฟ์ทันที แล้วขับรถไปหาแพรวที่บ้านเธอ ระหว่างทางผมโทรไปเรื่อยๆ แต่เธอไม่รับสักที พอผมไปถึงไฟในบ้านดับหมด ผมกดกริ่งหลายครั้งแต่ไม่มีใครมาเปิด สุดท้ายผมเลยไปเคาะหน้าต่างห้องนอนซึ่งอยู่ชั้นล่าง
อืม อืม
เธอมาเปิดประตูให้ผมครับ แต่หน้าตาของเธอทำให้ผมตกใจมากกว่า สีหน้าเธอดูซีดผิดปกติ ดวงตาแดงกล่ำเหมือนร้องไห้มาทั้งคืน และพอเห็นผม เธอก็กอดผมแน่นมาก เธอบอกว่า เธอไม่ได้ไลฟ์อะไรเลย เธอหลับไปตั้งแต่สามทุ่ม แล้วฝันว่าเธออยู่ในห้องแปลกๆ มีคนมาหาเธอตลอด แต่เธอพูดไม่ออกขยับตัวไม่ได้ ผมเลยเปิดวิดีโอที่บันทึกไว้ให้แพรวดู เธอช็อกมาก เพราะเธอไม่จำได้เลยว่าทำอะไรไปบ้าง
แล้วมีใครอธิบายได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนั้น เราไม่รู้ครับ แต่วันต่อมาผมได้ข้อมูลที่น่าสนใจมา มีคนในคอมเมนต์ส่งข้อความมาหาผมส่วนตัว เขาบอกว่า เขารู้จักสถานที่ที่เห็นในไลฟ์เมื่อคืน มันเป็นห้องในอพาร์ตเมนต์เก่าแถวห้วยขวาง ห้อง สี่ บี ในตึกที่ถูกปิดมาสามปีแล้ว เพราะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เหตุการณ์แบบไหนครับ เขาบอกว่า สามปีที่แล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งตายในห้องนั้น เธอเป็นนักร้องที่เพิ่งเริ่มเหมือนกัน ชอบไลฟ์สดในโซเชียล แต่อยู่ดีวันหนึ่งเธอก็หายไป ไม่มีใครรู้จนกระทั่งเจ้าของหอพบศพในห้อง ตำรวจบอกว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผล แต่หน้าตาดูเหมือนตกใจสุดขีด ดวงตาเบิกกว้าง ปากอ้าเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วผู้หญิงคนนั้นตายเพราะอะไรครับ
ไม่มีใครรู้ครับ ตำรวจบอกว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผล แต่หน้าตาดูเหมือนตกใจสุดขีด ดวงตาเบิกกว้าง ปากอ้าเหมือนกำลัง ร้องขอความช่วยเหลือ วันต่อมาผมกับแพรวไปตามหาตึกนั้น แล้วก็เจอตึกจริงๆ ตึกนั้นเป็นตึกที่ถูกปิดไปแล้ว มีป้ายเตือนอันตราย แต่เราแอบเข้าไปเพราะไม่มีรปภครับ
อืม อืม ข้างในตึกเป็นยังไงบ้างครับ
พอเข้าไปมันมืดมาก ผมส่องไฟฉายไปเรื่อยๆ เจอแต่ห้องว่างๆ จนกระทั่งพวกเราไปถึงชั้นสี่ ห้อง บี ประตูไม่ได้ล็อก พอผมเปิดประตูเข้าไป ก็เจอห้องเดียวกับที่เห็นในไลฟ์เมื่อคืน กระจกบานใหญ่ด้านหลัง แต่ตอนนี้กระจกแตกร้าว บนพื้นมีรองไขเลือดแดง แห้งๆวางเป็นรูปวงกลม หน้าน้องแพรวเริ่มจำไม่ดีละ น้องบอกว่าเหมือนคุณว่าเธอเคยมาที่นี่ แต่จำไม่ได้ว่ามาถึงเมื่อไหร่ ผมเลยให้เธอลงไปรอที่รถก่อน ส่วนผมอยากจะค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในห้องอีกหน่อย
อืมอืมแล้วนัดเจออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผมเจอโทรศัพท์เก่าๆซุกอยู่ตรงมุมห้องครับ แต่แบตเตอรี่หมดแล้ว ผมเลยเอากลับไปชาร์จที่รถ พอเปิดโทรศัพท์ได้ ผมก็เจอวิดีโอไลฟ์สดที่บันทึกไว้ล่าสุด เป็นวิดีโอของผู้หญิงคนที่ตายในห้องนั้นครับ
เธอชื่อนิกกี้ ในวิดีโอเธอกำลังไลฟ์สดอยู่ และน่าจะใกล้จบแล้ว แล้วก็มีเสียงแปลกๆในห้อง เสียงคล้ายใครกูเรียกชื่อนิกกี้ แต่ไม่น่าจะเป็นเสียงคนครับ เป็นเสียงที่แหลมมาก ดังติดก้องจากทุกทิศทาง นิกกี้ในวิดีโอดูตกใจมาก เหมือนเธอพยายามจะปิดไลฟ์ แต่โทรศัพท์ไม่ทำงาน นิกกี้พยายามวิ่งหนี แต่เปิดประตูไม่ออก เธอเลยกลับมาหากล้อง
เธอเลยหันกลับมาหากล้อง แล้วพูดว่า ใครพอจะช่วยได้บ้าง มีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องนี้ หนูอยากออกไป เสียงเธอสั่นมาก นิกกี้หันไปมองกระจก แล้วเธอก็กรีดร้องเหมือนเห็นอะไรที่น่ากลัวมาก เธอถอยหลังไปชนผนัง แล้วก็ล้มลงนิ่งๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ แล้วเธอก็ตาย ตายแบบนั้นเลยเหรอครับ ใช่ครับ แต่ก่อนที่วิดีโอจะตัดจบ กล้องหันไปที่กระจก แล้วจับสิ่งที่นิกกี้เห็นได้ ผมเห็นร่างของนิกกี้ในกระจก แต่ไม่ใช่ตัวจริงที่ล้มอยู่บนพื้น เป็นนิกกี้ที่ยืนอยู่ มีแผลที่หน้า ดวงตาเป็นสีขาว แล้วเธอก็ชี้นิ้วมาที่กล้อง
เหมือนที่นักร้องคนนั้นทำในไลฟ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกันเปี๊ยบ แล้วผมก็รู้ว่าทำไมเธอถึงไลฟ์สดได้ทั้งที่หลับอยู่ ผมคิดว่านิกกี้พยายามหาตัวตายตัวแทนเธอครับ คนที่มีอาชีพเหมือนกัน ชอบไลฟ์สดเหมือนกัน เธอดึงจิตวิญญาณของแพรวเข้าไปในห้องนั้นผ่านโลกออนไลน์
อืมอืม
พอผมเล่าให้นักร้องฟัง เธอก็บอกว่าเธอจำฝันได้ชัดขึ้น เธอฝันว่าเธออยู่ในห้องนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกว่าอยากมาให้เธอมาอยู่แทน เธอเหงา เธอบอกว่าในฝัน เธอปฏิเสธ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็โกรธมาก บอกว่าถ้าไม่อยู่ด้วยดีๆ ก็จะมาบังคับให้ไปอยู่ด้วย แล้วก็เริ่มควบคุมตัวเธอให้ทำอะไรต่างๆ ผมคิดว่าถ้าแพรวไลฟ์สดต่อไปเรื่อยๆ เธอก็จะโดนดึงไปจริงๆ ผมแนะนำให้แพรวหยุดไลฟ์สดสักพักก่อน แล้วเราก็ไปหาหมอดูกัน วันที่ไปดูหมอ ผมเอาโทรศัพท์ของนิกกี้ไปด้วย หมอดูเขาดูแล้วบอกว่า เป็นกรณีของแพรวเป็นที่ผีพยายามครอบงำตัวแพรว
อืมอืม
และหมอดูเขาก็แนะนำให้ทำพิธีปลดวิญญาณของนิกกี้ครับ เพราะเธอติดค้างอยู่ในห้องนั้น เนื่องจากความเหงา ความอยากมีเพื่อน เราต้องส่งเธอไปสู่สุคติให้ได้ แต่ในการที่จะทำพิธี พวกเราต้องกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ แล้วหมอดูจะลองคุยกับนิกกี้ เพื่อให้เธอเข้าใจว่าการจับคนมาทดแทนไม่ใช่ทางออก
ครับครับ แล้วแพรวต้องไปที่ห้องนั้นด้วยไหมครับ
แพรวต้องไปด้วยครับ เพราะหมอดูบอกว่าต้องให้นิกกี้เห็นว่าแพรวไม่เต็มใจ แล้วขอให้เธอปล่อยแพรวไป วันทำพิธี บรรยากาศน่ากลัวมากครับ พอเรามาถึงห้อง อุณหภูมิลดลงทันที เห็นลมหายใจกลายเป็นไอทั้งทั้งที่ไม่มีลม หมอดูเริ่มสวดมนต์ แล้วก็เรียกหานิกกี้ สักพักกระจกเริ่มมีแฉวปรากฏลางๆ เป็นเงาของผู้หญิงยืนอยู่ หน้าตาดูเศร้าๆ หมอดูพูดคุยกับเธอ ถามว่าทำไมไม่ยอมไปไหน ตอนแรกไม่มีเสียงตอบกลับมา แต่รอไปสักพักกระจกก็เริ่มมีเสียงแหลมออกมา เธอบอกว่าเหงามาก ตายไปแล้วไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อน ไม่มีใครมาดูไลฟ์ของเธอ เธอก็เลยอยากให้แพรวมาอยู่ด้วย พอมาถึงตอนนี้น้องแพรวเริ่มจะเป็นลมครับ เธอบอกว่าผมว่า รู้สึกมึนงงมากเหมือนมีคนดึงเธอเข้าไปในกระจก ผมเลยจับมือเธอไว้แน่นมาก หมอดูก็คุยกับนิกกี้พยายามจะอธิบายให้นิกกี้ฟังว่า การจับคนมาทดแทนจะทำให้เธอกลายเป็นผีร้าย และเธอจะไม่สามารถไปสู่สวรรค์ได้ แต่ถ้าเธอยอมปล่อยแพรวไป เธอจะได้พบกับคนที่เธอรักในโลกหน้า ตอนแรกนิกกี้ไม่เชื่อครับ เธอกลับโกรธมากขึ้นอีก กระจกแตกร้าวเพิ่มขึ้นอีก ของในห้องขยับและลอยขึ้น หมอดูก็เลยใช้วิธีสุดท้าย
วิธีอะไรครับ
หมอดูให้ผมเปิดไลฟ์สดจากโทรศัพท์ของนิกกี้ครับ แล้วให้คนดูในโซเชียลส่งกำลังใจให้นิกกี้ บอกว่าเธอไม่ได้ถูกลืม เริ่มจากแฟนเก่าของนิกกี้ที่ยังติดตาม account เธออยู่ พอเห็นไลฟ์เขาเข้ามาเลยแล้วเขาก็บอกให้เพื่อนๆเข้ามาด้วย ส่วนใหญ่ส่งกำลังใจครับ มีคนเขียนว่านิกกี้เราคิดถึงเสียงเพลงของเธอนะ ขอให้เธอไปสู่สุคติ เราจะไม่ลืมเธอ และคอมเมนต์ที่ทำให้ผมขนลุกคือ มีคนเขียนว่า เห็นเธอในกระจกแล้ว เธอกำลังร้องไห้อยู่ใช่ไหม เงาในกระจกเริ่มสั่นไหว เหมือนกำลังร้องไห้จริงๆ แล้วความเย็นในห้องก็เริ่มลดลง หมอดูบอกว่านิกกี้กำลังอ่อนใจ หมอดูถามนิกกี้อีกครั้ง ว่าพร้อมจะปล่อยวางไหม เสียงแหลมๆก็ค่อยๆเบาลง และมีเสียงหญิงเศร้าๆออกมาจากกระจก ว่าขอโทษ แพรว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอ แพรวพยักหน้าและพูดว่า ไม่เป็นไร เราเข้าใจกันนิกกี้ พี่ไปพักผ่อนเถอะ จะมีคนรอพี่อยู่
ในไลฟ์เห็นอะไรไหมครับ
คนดูบอกว่าเห็นแสงสว่างในกระจก เหมือนมีคนกำลังเดินออกไป และก็มีเสียงพูดเบาๆว่า ขอบคุณทุกคน ลาก่อน หลังจากนั้นไลฟ์ยังทำงานต่ออีกประมาณ ห้า นาที แต่ไม่มีใครในห้อง กล้องหันไปส่องห้องโล่งๆ และก็มีเสียงเพลงเบาๆดังขึ้นมา เป็นเพลงสุดท้ายที่เธอแต่ง ชื่อว่าไม่อยากเหงา แต่รุ่นที่ไม่เคยปล่อยออกมา เพราะเธอตายก่อน เสียงเธอฟังเศร้ามาก แต่ก็มีความสงบสุข
แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้แพรวเป็นยังไงบ้างครับ
แพรวปกติดีครับ ไม่มีอาการแปลกอีกแล้ว แต่เธอบอกว่าไม่อยากไลฟ์สดอีกแล้ว เธอก็เลยเปลี่ยนไปทำงานด้านอื่น
แล้วห้องนอนล่ะครับ
ผมกลับไปดูอีกครั้งหลังจากนั้นสองอาทิตย์ครับ กระจกหายหมดแล้ว มีแต่ผนังเปล่า แล้วห้องก็ไม่เย็นผิดปกติอีกต่อไป ผมเชื่อว่าเธอพิสูจน์สุคติแล้ว เพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่มีใครเจอผีในตึกนั้นอีก และที่สำคัญคือ บัญชีโซเชียลของนิกกี้ที่เงียบมาสามปี ได้โพสต์ข้อความสุดท้าย เธอเขียนว่า ขอบคุณทุกคนที่ยังจำกันได้ ตอนนี้ฉันสบายดีแล้ว ไม่เหงาอีกต่อไป จะไปหาคนที่รักแล้ว รักทุกคนนะคะ แล้วบัญชีก็ถูกลบไปเอง ผมคิดว่าสอนให้รู้ว่า แม้แต่ผีก็มีความรู้สึกครับ นิกกี้ไม่ได้เป็นผีร้าย เธอแค่เหงา แค่อยากมีเพื่อน แต่วิธีที่เธอเลือกมันผิด และที่สำคัญคือ โลกโซเชียลมีความน่าดึงดูดมาก แต่มันก็อันตรายได้เหมือนกัน ส่วนคนที่ชอบไลฟ์ระวังตัวให้ดีครับ ถ้าไลฟ์แล้วเจอสิ่งแปลกๆ อย่าเพิกเฉย และที่สำคัญคือ อย่าไลฟ์ในที่ที่มีประวัติ หรือที่ที่รู้สึกว่าไม่ปกติ
มีอะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากนั้นไหมครับ
ตึกนั้นตอนนี้มีคนมาเช่าแล้วครับ ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดอื่นเกิดขึ้นแล้ว ห้อง สี่ บี กลายเป็นห้องธรรมดาไปแล้วครับ
อืมอืม เหมือนนิกกี้ได้คลายความผูกพันกับที่นั่นไปจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่ครับพี่เจต และผมก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งผีไม่ได้ทำร้ายใครแค่ต้องการความเข้าใจและความช่วยเหลือเท่านั้น
นี่เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากครับ ขอบคุณคุณนัทที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังนะครับสำหรับผู้ฟัง ถ้าใครมีประสบการณ์สยองขวัญ สามารถส่งมาให้เราได้นะครับ
ครับ และอยากฝากผู้ฟังว่า ถ้าเจอสิ่งแปลกๆในโลกออนไลน์ อย่าละเลย เพราะโลกนั้นเชื่อมต่อกับหลายมิติที่เราไม่รู้
เป็นคำแนะนำที่ดีมากครับนั้น วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ตอนหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับผู้ฟังทุกท่าน